ได้แต่งงานกับลูกสาวคนรวยสุดท้ายรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ถึงกับอึ้งกวินชายหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปียืนอยู่หน้าประตูบ้านหลังเล็กในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากตัวเมืองบ้านที่เขาและครอบครัวต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากมาหลายปีทุกวันเขาต้องออกไปทำงานในไร่นาเพื่อช่วยพ่อแม่แต่ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถหลีกหนีจากความยากจนได้ พ่อครับเราต้องทำยังไงดีครับกวินถามเสียงต่ำขณะมองไปยังชายชราในเตียงที่กำลังหลับตาลงด้วยอาการเจ็บป่วย เราไม่รู้จะหาทางออกจากเรื่องนี้ยังไง แต่ต้องหาวิธีจ่ายหนี้พ่อของเขากล่าวเสียงเบาสายตาที่เคยมั่นคงในอดีตกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล หนี้สินของครอบครัวกวินมาจากการที่พ่อของเขาลงทุนทำธุรกิจที่ผิดพลาดกับซิรินครอบครัวที่ร่ำรวยและมีอำนาจในเมืองใหญ่เจ้าของธุรกิจอาณาจักรไร่ส้มที่ห่างไกลจากหมู่บ้านนี้มากพ่อของกวินได้หยิบยืมเงินจากครอบครัวซิรินเพื่อขยายกิจการของตนแต่กลับไม่สามารถทำกำไรได้ตามที่คาดหวังหนี้นั้นถูกส่งต่อมาจนถึงวันนี้ กวินรู้ดีว่าเขาเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยพ่อแม่ได้ในตอนนี้แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องไปทำงานที่ไร่ส้มของครอบครัวซิรินที่ที่เขาเคยได้รับแต่การดูถูกและมองข้ามมาโดยตลอดครอบครัวซิรินมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไม่เคยมีพวกเขาร่ำรวยมหาศาลและมีอิทธิพลแต่เขาไม่เคยได้รับโอกาสจากพวกเขาเลย เมื่อกวินได้รับการติดต่อจากคุณสมชายผู้จัดการของครอบครัวซิรินให้ไปทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยเขาก็รู้ว่าเป็นทางเดียวที่จะช่วยครอบครัวได้เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปยังไร่ส้มแม้ว่าจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ถูกย่ำยีจากอดีต วันแรกที่เขาไปถึงไร่ส้มเขาต้องเผชิญกับความเย็นชาของคุณวิรินลูกชายคนโตของครอบครัวซิรินผู้ที่เคยเป็นเพื่อนของเขาตอนเด็กๆแต่ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเปลี่ยนไปตั้งแต่กวินครอบครัวเขาประสบปัญหาทางการเงินคุณวิรินไม่เคยให้อะไรกับกวินเลยนอกจากคำดูถูก มาทำงานนี้ให้ดีเถอะนะกวินคนในบ้านเรามีความคาดหวังกับนายเยอะ คุณวิรินกล่าวเสียงแหบแห้งขณะที่เขามองกวินอย่างไม่สนใจ กวินพยายามทำให้ดีที่สุดแม้จะรู้สึกผิดหวังแต่เขาก็เข้าใจดีว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความผิดพลาดจากพ่อของเขาความรู้สึกเจ็บปวดจากอดีตไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้เขาต้องแบกรับความหวังของครอบครัวไว้ ในขณะที่ทำงานให้ครอบครัวซิรินกวินเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจของพวกเขามากขึ้นเขารู้สึกถึงความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในวิธีการดำเนินงานและการจัดการที่ดูเหมือนจะไม่ถูกต้องและในระหว่างที่เขาทำงานอยู่เขาก็พบว่าเขากำลังถูกบังคับให้แต่งงานกับสุธิดาลูกสาวคนเดียวของครอบครัวซิรินเพื่อแลกกับการชำระหนี้ที่ครอบครัวของเขาติดค้าง การแต่งงานที่ไม่เคยคิดมาก่อนกลับกลายเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่กวินไม่มีทางเลือกเขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากและการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึง ในวันที่กวินได้รับข่าวจากคุณสมชายผู้จัดการของครอบครัวซิรินเขาถูกบอกให้ไปพบคุณสุธิดาลูกสาวคนเดียวของครอบครัวซึ่งจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการจัดการหนี้สินที่ครอบครัวของเขาติดค้างมานานหลายปีกวินรู้สึกใจหายและไม่สบายใจแต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ การพบกันครั้งแรกที่บ้านของครอบครัวซิรินเกิดขึ้นในห้องรับแขกที่ตกแต่งหรูหราในขณะที่ทุกสิ่งรอบตัวกวินดูงดงามและสง่างามมากเขากลับรู้สึกเหมือนกับเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในโลกที่ไม่เคยเป็นของเขามาก่อน กวินนี่คือสุธิดาลูกสาวของเรา คุณสมชายกล่าวแนะนำกวินยืนมองหน้าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆเธอเป็นหญิงสาวที่ดูอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความเข้มแข็งดวงตาของเธอไม่แสดงอารมณ์มากนักแต่กวินรู้สึกได้ถึงความเครียดและความหนักใจในท่าทางของเธอ สุธิดามองกวินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความไม่เข้าใจเธอไม่เคยรู้จักเขามาก่อน แต่การที่ครอบครัวของเขาต้องมาติดหนี้จนทำให้เธอจำเป็นต้องแต่งงานกับเขาเพื่อแลกกับการช่วยเหลือครอบครัวนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอกำลังถูกบังคับ เราต้องการให้คุณแต่งงานกับสุธิดาเพื่อชำระหนี้ที่ครอบครัวของคุณค้างอยู่คุณสมชายกล่าวเสริมขึ้นเสียงเคร่งขรึม กวินรู้สึกสะท้อนในใจเมื่อได้ยินคำนี้เขารู้ดีว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ได้มาจากความรักหรือความตั้งใจของใครเลยแต่มันคือทางเลือกเดียวที่เขามีเพื่อที่จะชำระหนี้ที่พ่อของเขาก่อขึ้น สุธิดาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเครียดคุณกวินคุณทำเพื่อครอบครัวของคุณใช่ไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะค้นหาคำตอบจากเขา ครับผมไม่มีทางเลือกอื่นกวินตอบสั้นๆขณะที่รู้สึกใจหายเมื่อเห็นความไม่เต็มใจในดวงตาของเธอเขารู้ดีว่าผู้หญิงตรงหน้าคงไม่ต้องการเขาเลย แม้จะรู้สึกเสียใจในความจำเป็นแต่กวินไม่สามารถหลีกเลี่ยงการตัดสินใจนี้ได้เขาต้องทำเพื่อครอบครัวของเขาเพื่อที่พวกเขาจะได้หลุดพ้นจากความยากจนและหนี้สินมหาศาลที่ครอบครัวสิรินเรียกร้อง หลังจากที่ทั้งสองตกลงกันสุธิดาก็ได้ถูกบังคับให้ยอมรับการแต่งงานนี้ ด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยภาระทุกอย่างถูกจัดการอย่างรวดเร็วเพราะทั้งสองรู้ดีว่าต้องทำเพื่อผลประโยชน์ของครอบครัวแต่ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็ต้องยอมรับชะตากรรม ที่ไม่มีทางเลือก ในค่ำคืนที่ครอบครัวสิรินจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อประกาศข่าวการแต่งงานของทั้งสองกวินรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังเดินเข้าสู่โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากทุกคนทั้งจากครอบครัวของเขาเองและจากครอบครัวของสุธิดา แต่ถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเขากำลังมืดมนและขาดความหวังเขาก็รู้ดีว่าการตัดสินใจในครั้งนี้คือสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อครอบครัวแม้จะมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ในใจ สุธิดามองเขาอีกครั้งก่อนจะเดินจากไปในค่ำคืนนั้นไม่มีคำพูดมากมายระหว่างทั้งสองมีเพียงความรู้สึกหดหู่และความผิดหวังในทั้งคู่ที่ไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้การแต่งงานที่ไม่เคยคาดคิดกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้ กวินเริ่มทำงานในธุรกิจของครอบครัวสิรินอย่างจริงจังในช่วงสัปดาห์แรก หลังจากการแต่งงานทุกวันเขาต้องช่วยจัดการงานเอกสารและการดำเนินงานต่างๆของไร่ส้มที่ถือเป็นธุรกิจหลักของครอบครัวนี้ตั้งแต่การควบคุมคุณภาพผลผลิตไปจนถึงการจัดการเรื่องการขนส่งและการขายที่มีมูลค่ามหาศาลแม้ทุกอย่างจะดูยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความทันสมัยแต่กวินก็รู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างไม่ปกติ ในตอนแรกเขาถูกมอบหมายให้ดูแลการผลิตผลไม้และจัดการรายงานต่างๆแต่ยิ่งเขาลงลึก ในรายละเอียดมากเท่าไรเขาก็ยิ่งพบสิ่งที่ผิดปกติบางอย่างในระบบการจัดการของครอบครัวสิรินผลไม้ที่ดูเหมือนจะมีคุณภาพดีกลับมีการเปลี่ยนแปลงจากต้นทางก่อนส่งถึงผู้ซื้อโดยเฉพาะผลส้มที่ถูกขายออกไปในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดทั่วไป ทำไมถึงส่งผลไม้เหล่านี้ในราคาแค่ครึ่งหนึ่งของที่ควรจะเป็นกวินถามผู้จัดการฝ่ายขนส่งเมื่อเห็นรายงานการขายที่มีความแตกต่าง ผู้จัดการตอบกลับด้วยสีหน้าตึงเครียด คุณไม่ต้องกังวลหรอกครับนายก็แค่ทำหน้าที่ตามที่บอก เขาหยุดนิ่งแล้วกระซิบต่ำๆบางครั้งเราต้องทำในสิ่งที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ถ้าไม่อยากให้ทุกอย่างล่มจม คำพูดของเขาทำให้กวินรู้สึกไม่สบายใจแต่เขาก็ไม่ได้ถามต่อเพราะรู้ดีว่าคนในธุรกิจนี้มักจะปกปิดบังเรื่องเอาไว้ หลายวันต่อมากวินได้รับมอบหมายให้เข้าไปช่วยจัดการในแผนกบัญชี ซึ่งทำให้เขาได้เห็นเอกสารการเงินที่ดูเหมือนจะผิดปกติอยู่หลายจุด โดยเฉพาะในส่วนของการโอนเงินที่มีการจ่ายเงินไปยังบัญชีต่างประเทศหลายครั้งแต่ไม่มีเอกสารหรือคำอธิบายที่ชัดเจน การโอนเงินไปยังที่นั่นมันคืออะไร กวินถามกับบัญชีที่รับผิดชอบในส่วนนี้ อาจอาจจะเป็นค่าธรรมเนียมของธุรกิจบางอย่างครับ บัญชีคนดังกล่าวกล่าว ด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะหาทางเลี่ยงคำถามแต่กวินเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ หลังจากนั้นกวินตัดสินใจเข้าไปค้นหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของบริษัท โดยใช้สิทธิ์ของตนเองเขาพบว่ามีการโอนเงินจำนวนมากไปยังบัญชีของบริษัทที่ดูเหมือนจะไม่มีความเชื่อมโยงกับการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย แม้จะมีชื่อเสียงทางการเงินที่ดีแต่กวินก็เริ่มสงสัยว่าเงินเหล่านี้กำลังถูกใช้ในทางที่ผิด และในคืนนั้นเองขณะที่เขากำลังทบทวนเอกสารต่างๆ ในห้องทำงานส่วนตัวของเขาก็พบเอกสารลับที่ถูกซ่อนไว้ ในลิ้นชักของโต๊ะทำงานเอกสารเหล่านั้นคือสัญญาที่ระบุถึงการร่วมมือกันระหว่างครอบครัวซิริน และบริษัทต่างประเทศที่มีธุรกิจด้านการฟอกเงินและการหลีกเลี่ยงภาษี กวินเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของเขาเกี่ยวกับครอบครัวซิริน ที่เขาเคยเคารพแม้ว่า เขาจะไม่เคยรู้จักพวกเขาดีแต่สิ่งที่เขาค้นพบ ในเอกสารทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าครอบครัวนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ไม่ชอบมาพากล และการก่อหนี้ของครอบครัวเขาอาจจะไม่ได้เป็นแค่ความผิดพลาดธรรมดา ในช่วงเวลานั้นเองกวินพบว่าสุธิดาเริ่มมีท่าทีแปลกไปเธอดูเหมือนจะรู้บางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของครอบครัวแต่ไม่เคยพูดอะไรออกมาเธอเป็นคนที่มักจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องนี้และในบางครั้งที่เธอเห็นเขากำลังตรวจสอบเอกสารเธอก็จะเดินออกไปโดยไม่พูดคำใด คุณสุธิดาคุณรู้เรื่องนี้ไหมกวินถามในคืนหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังทานอาหารค่ำร่วมกัน สุธิดามองเขาอย่างเงียบๆก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น บางครั้งความจริงก็ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ถ้าคุณยังอยากอยู่ที่นี่คุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการเจาะลึกลงไปมากเกินไป คำพูดของเธอทำให้กวินรู้สึกถึงความกดดันที่กำลังเพิ่มขึ้นและเขาก็เริ่มเข้าใจว่าในโลกของครอบครัวซิรินมีมากกว่าที่เขาจะสามารถรับรู้ได้ ในที่สุดกวินต้องตัดสินใจว่าเขาจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรกับความลับที่ค้นพบหรือจะหาทางเปิดเผยมันและเสี่ยงสูญเสียทุกสิ่งที่เขาเคยมี ความสงสัยในใจของกวินเริ่มกลายเป็นภาระที่หนัก ซึ่งทุกวันเขารู้สึกถึงความขัดแย้งที่ทวีขึ้นในจิตใจเมื่อเขาต้องตัดสินใจว่าจะเปิดเผยความลับที่เขาค้นพบจากเอกสารหรือจะเลือกที่จะนิ่งเงียบและดำเนินชีวิตตามที่ครอบครัวซิรินต้องการเขารู้ดีว่าทางที่เขาจะเลือกในตอนนี้จะมีผลกระทบไปทั้งชีวิตของเขาและครอบครัว ในวันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินไปที่ห้องทำงานของตัวเอง หลังจากการประชุมเกี่ยวกับธุรกิจที่ไร่ส้มเขาได้ยินเสียงพูดคุยเบาๆที่มาจากห้องประชุมใหญ่ ถ้าเขาค้นพบสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เขาจะไม่ยอมเงียบแน่ๆเสียงของคุณวิรินดังขึ้น กวินคงไม่กล้าทำอะไรหรอก เขายังต้องการงานที่นี่เพื่อชำระหนี้ให้ครอบครัวเขาเสียงของผู้จัดการฝ่ายบัญชีตอบกลับ แต่ถ้าเขารู้จริงๆล่ะถ้าเขาเริ่มสงสัยสิ่งที่เราทำอาจจะต้องจบลงเร็วกว่าที่คิดคุณวิรินกล่าวอย่างกังวล กวินยืนอยู่นอกห้องประชุมหัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ความจริงที่เขาค้นพบเกี่ยวกับการฟอกเงินและการหลีกเลี่ยงภาษีจากธุรกิจของครอบครัวซิริน เริ่มชัดเจนขึ้นในหัวของเขาเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าเขาจะดำเนินชีวิตในเส้นทางไหน เมื่อเขาก้าวเข้าไปในห้องทำงานของตัวเอง เขาพบว่าผลไม้ที่เขาสั่งให้ตรวจสอบยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเหมือนกับว่าครอบครัวซิริน ยังคงดำเนินธุรกิจอย่างไม่สะทกสะท้านแม้เขาจะรู้ดีว่าความลับเหล่านี้ไม่สามารถซ่อนเอาไว้ได้ตลอดไป กวินนั่งลงที่โต๊ะทำงานจับเอกสารที่เขาค้นพบขึ้นมาอ่านอีกครั้งเขาตัดสินใจว่าจะหาคำตอบจากสุธิดาหากเธอรู้เรื่องนี้มากกว่าที่เขาคิดเขาก็ต้องการที่จะเข้าใจถึงเหตุผลที่เธอเลือกที่จะยอมรับสิ่งนี้ ในช่วงเย็นวันนั้นกวินหายไปหาสุธิดาที่กำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นขณะนี้เธอดูเหมือนจะสงบขึ้นแล้ว หลังจากการแต่งงานที่ทั้งคู่ไม่ได้เลือกด้วยตัวเองทั้งสองต่างยังคงอยู่ในโลกของภาระและความคาดหวังจากครอบครัว คุณสุธิดาผมรู้ว่าไม่ง่ายเลยที่จะพูดเรื่องนี้แต่ผมไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกต่อไปกวินเริ่มต้น สุธิดาหันมามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้คุณกำลังพูดถึงเรื่องนั้นใช่ไหม ผมรู้ว่าเรื่องธุรกิจของครอบครัวมันไม่ปกติผมพบเอกสารเกี่ยวกับการฟอกเงินและการหลีกเลี่ยงภาษีมันทำให้ผมไม่แน่ใจว่าเรากำลังทำอะไรกวินพูดเสียงต่ำสุธิดามองเขานิ่งก่อนจะถอนหายใจอย่างหนักกวินฉันรู้ว่าคุณคงไม่เข้าใจทั้งหมดแต่บางครั้งชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิด กวินรู้สึกใจหายไปเล็กน้อยเมื่อเห็นท่าทางของสุธิดาเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินและธุรกิจแต่มีบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่าที่เขาคิด คุณรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหมกวินถามเสียงสั่น สุธิดายืดตัวขึ้นจากโซฟามองเขาด้วยความมุ่งมั่นใช่ฉันรู้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างที่เราต้องการครอบครัวของฉันทำสิ่งที่พวกเขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับเราและธุรกิจแต่การเลือกเดินในทางนี้ก็มีราคาที่ต้องจ่ายเธอพูดเสียงเบาก่อนจะยิ้มอย่างเจ็บปวดในบางครั้งการทำผิดยังดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย คำพูดของเธอทำให้กวินรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหนักๆทับใจเขาต้องตัดสินใจแล้วว่า เขาจะเดินหน้าไปในเส้นทางนี้หรือจะเลือกหาทางออกจากทุกสิ่งที่เขาได้ค้นพบ ขณะที่เขากำลังทบทวนความคิดของตัวเองสัญญาณเตือนจากภายในใจบอกให้เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด หรือจะเดินไปข้างหน้าในโลกที่เต็มไปด้วยการโกหกและความเสี่ยง คุณกวินคุณจะเลือกอะไรสุธิดาถามเสียงอ่อนท่าทางของเธอเปลี่ยนเป็นความคาดหวัง กวินมองหน้าผู้หญิงที่เขาเพิ่งแต่งงานด้วยด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยคำถามเขารู้ว่าเส้นทางที่เขาจะเลือกในตอนนี้จะกำหนดอนาคตของทุกคน กวินรู้ดีว่าเส้นทางที่เขาเลือกในตอนนี้จะไม่ใช่แค่การตัดสินใจของเขาเองแต่ ยังเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเขาสุธิดาและครอบครัวสิรินทุกคนการเปิดเผยความลับของธุรกิจอาจทำให้ทุกอย่างพังทลายลงแต่การเลือกที่จะหลบซ่อนมันไว้ก็หมายถึงการยอมรับในสิ่งที่ผิด ในคืนที่ฝนตกพรำๆกวินนั่งอยู่ในห้องทำงานของตัวเองที่บ้านหลังใหญ่ของครอบครัวสิรินเอกสารต่างๆยังคงกระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะเขามองไปที่ไฟที่ส่องแสงจากระเบียงหัวใจของเขาหนักอึ้งเพราะไม่รู้ว่าเขากำลังจะตัดสินใจอะไรและถ้าเลือกทางหนึ่งแล้วจะเสียอะไรไปบ้าง สุธิดาเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับแก้วน้ำในมือเธอเงียบไปชั่วขณะก่อนจะพูดขึ้นคุณกวินถ้าคุณจะเปิดเผยทุกอย่างคุณต้องพร้อมที่จะสูญเสียทุกสิ่งเราจะไม่เหลืออะไรเลย กวินหันไปมองเธอรู้สึกเหมือนทุกคำพูดที่ออกจากปากของสุธิดาคือการสะท้อนสิ่งที่เขากำลังคิดความยากลำบาก ในการตัดสินใจทำให้เขารู้สึกท้อแท้ ถ้าผมเลือกที่จะไม่ทำอะไรผมจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เชื่อเพื่อรักษาครอบครัวของผมให้พ้นจากนี่แต่ถ้าผมเลือกที่จะพูดความจริงทุกอย่างทุกคนในครอบครัวจะล่มสลายกวินพูดเสียงต่ำเขารู้ว่าทุกตัวเลือกมีราคาที่ต้องจ่าย สุธิดานั่งลงข้างๆกวินเธอมองไปที่เอกสารบนโต๊ะแล้วเอ่ยด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้น ถ้าเราเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องก็จะต้องเสียอะไรบางอย่างไปเสมอคุณต้องรู้ว่าผลที่ตามมาจะไม่ใช่แค่ความเสียหายของครอบครัวสิรินเท่านั้นแต่จะรวมถึงครอบครัวของคุณด้วย กวินหันมามองสุธิดาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนเขาไม่เคยคิดว่าความลับเหล่านี้ จะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตขนาดนี้เขาไม่เคยคิดว่าการแต่งงานเพื่อช่วยครอบครัวจะพาเขามาถึงจุดนี้ คุณเคยคิดไหมว่าเราอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะต้องสูญเสียอะไรไปก็ตามกวินถามด้วยความจริงใจ สุธิดาหยุดคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบทุกคนต้องการทางออกแต่บางครั้งเราต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่มีทางออกจริงๆบางครั้งสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่เราเลือกแล้ว และไม่ต้องคิดย้อนกลับไป คำพูดของสุธิดาทำให้กวินรู้สึกหนักใจยิ่งขึ้นเขาเข้าใจดีว่าเธอพูดออกมาเพื่อเตือนให้เขาตระหนักถึงผลที่ตามมาแต่เขาก็ยังคงไม่สามารถหลบหนีจากความรู้สึกที่อยู่ในใจได้ ในวันถัดมากวินตัดสินใจไปหาคุณสมชายผู้จัดการของครอบครัวสิรินเขารู้ดีว่า เขาต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่ควบคุมทุกอย่างในธุรกิจและถามหาคำตอบที่ชัดเจน คุณสมชายผมต้องการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจกวินกล่าวอย่างหนักแน่น คุณสมชายมองเขาอย่างตั้งใจถ้าเป็นเรื่องการเงินหรือการดำเนินงานก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลหรอก ผมรู้ว่ามีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการโอนเงินไปต่างประเทศคุณต้องตอบผมให้ชัดเจนว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ กวินพูดด้วยเสียงที่แข็งกร้าว คุณสมชายหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มอย่างเยือกเย็นคุณกวินเรื่องนี้คุณควรจะรู้ว่าบางครั้งวิธีที่เราเลือกทำมันเป็นเรื่องของการอยู่รอดของครอบครัวเราไม่ใช่แค่เรื่องของเงินหรือผลกำไร คำพูดของคุณสมชายทำให้กวินรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกบีบให้เลือกเขาคิดถึงครอบครัวของเขาคิดถึงสิ่งที่พ่อของเขาก่อไว้และไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ ถ้าเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเราอาจจะสูญเสียทุกอย่างไปแต่ถ้าเลือกที่จะปิดตาและทำตามสิ่งที่ผิดทุกอย่างก็จะดำเนินต่อไปจนไม่สามารถแก้ไขได้กวินพูดเสียงเบา คุณสมชายสบตากับเขาและพูดว่านั่นคือความจริงที่คุณต้องยอมรับ กวินเดินออกจากห้องทำงานของคุณสมชายด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกเส้นทางไหนการเปิดเผยความจริงอาจจะทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งแต่การปิดปากเงียบไว้ก็ทำให้เขาต้องอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความผิดและการหลบซ่อน เขาเดินออกไปข้างนอกในช่วงเย็นท้องฟ้าค่อยๆมืดลงมองไปที่โลกที่เขาคุ้นเคยโลกที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจนสำหรับเขาและเขารู้ว่าทุกทางที่เขาเลือกจะต้องแลกมาด้วยบางสิ่งที่มีค่ามากกว่าชีวิตที่เคยรู้จัก กวินรู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังถูกคุมขังในวงจรของความผิดพลาด และความลับที่ทับถมจนไม่สามารถมองเห็นทางออกได้อย่างชัดเจนเขาตัดสินใจว่า เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างก่อนที่ความจริงทั้งหมด จะพังทลายลงและพาคนที่เขารักไปด้วย วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาผ่านไปจนเริ่มมีความเครียดในอากาศเขาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับทั้งครอบครัวสิริน และผู้ที่มีอำนาจในธุรกิจนี้เขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าความลับที่ซ่อนอยู่ไม่ได้ถูกปกปิดไปตลอด พรุ่งนี้ผมจะบอกความจริงทั้งหมดกวินบอกกับสุธิดาในตอนเย็นขณะที่ทั้งคู่ยืนอยู่ริมระเบียงของบ้านหลังใหญ่ที่มีทิวทัศน์กว้างไกลออกไป สุธิดามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลคุณแน่ใจเหรอการเปิดเผยทุกอย่างอาจทำให้เราไม่เหลืออะไรเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเราอีกต่อไปกวินพูดเสียงแหบแห้งมันเกี่ยวข้องกับคนที่เราอาจทำให้เขาต้องเสียทุกอย่างไปเพียงเพื่อปกปิดความผิดพลาดบางอย่างที่พวกเขาทำสุธิดาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่เมฆ ถ้าคุณจะทำสิ่งนี้จริงๆคุณต้องรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับได้ คืนนั้นกวินนอนไม่หลับความคิดต่างๆวิ่งวนอยู่ในหัวเขารู้ดีว่าการเปิดเผยความจริงหมาย ถึงการทำลายความสงบ ในชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างแต่นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อให้ความยุติธรรมกลับมา วันรุ่งขึ้นกวินเดินเข้าไปในห้องประชุมใหญ่ของครอบครัวสิริน ที่มีทั้งคุณสมชายและสมาชิกคนอื่นๆนั่งอยู่ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขาเมื่อเขาก้าวเข้าไป ผมมีเรื่องที่ต้องพูดกวินเริ่มต้นเสียงหนักแน่นสิ่งที่ครอบครัวสิรินทำมานานหลายปีไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเรากำลังทำธุรกิจที่มีการหลีกเลี่ยงภาษีและฟอกเงินจากการทำการค้าขายผลไม้ในต่างประเทศ บรรยากาศในห้องทำงานนั้นเงียบกริบทุกคนต่างมองหน้ากันและก็ได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน คุณกำลังทำอะไรอยู่คุณวิรินผู้เป็นแม่ของสุธิดาถามเสียงต่ำแต่ยังคงความเยือกเย็นไว้คุณคิดว่าการเปิดเผยความจริงจะช่วยอะไรได้คุณไม่เห็นหรือว่ามันจะทำให้ทุกสิ่งที่เราเคยสร้างมาพังทลายลงทันทีเหรอ กวินไม่ตอบแต่มั่นใจในสิ่งที่เขาพูดเขารู้ดีว่าผลที่ตามมาอาจจะเป็นการสูญเสียทุกสิ่งที่เขาเคยรู้จักแต่เขาไม่สามารถยอมให้ความลับเหล่านี้กลายเป็นการปกปิดที่ทำร้ายทั้งครอบครัวและอนาคตของคนที่เขารักได้ สุธิดานั่งอยู่เงียบๆข้างๆกวินเธอมองหน้าคุณสมชายและสมาชิกครอบครัวที่ต่างก็มีสีหน้าไม่พอใจ เธอรู้ว่าการกระทำของกวินในวันนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปในทิศทางไหน ถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็รู้ดีว่าเราจะสูญเสียทุกอย่างไป คุณสมชายพูดเสียงต่ำสายตาของเขาจับจ้องไปที่กวิน ไม่ต้องการให้มันกลายเป็นเรื่องแบบนี้แต่ความผิดพลาดต้องได้รับการชำระกวินตอบกล้าเผชิญหน้ากับความจริง หลังจากนั้นทุกคนในห้องเงียบไปชั่วขณะความเครียดและความตึงเครียดยังคงปกคลุมอยู่ท่ามกลางการพูดคุยที่เป็นไปอย่างช้าๆ สุธิดาหันมามองกวินดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็สะท้อนถึงความเสียใจบางอย่างที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ คุณกวินคุณรู้หรือไม่ว่าการเปิดเผยความจริงจะทำลายทุกอย่างที่เราเคยสร้างไว้สุธิดาถาม มันอาจจะทำลายทุกสิ่งแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันจะทำร้ายเราทุกคนไปตลอดชีวิตกวินตอบเสียงหนักแน่น ในที่สุดทุกคนในห้องประชุมรู้สึกถึงความจริงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้การตัดสินใจที่กวินเลือกจะทำให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับผลที่ตามมาแม้ว่าจะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม แต่การเปิดเผยความจริงอาจจะเป็นทางเดียวที่พวกเขาจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เมื่อการประชุมจบลงกวินและสุธิดาเดินออกมาจากห้องประชุมความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจของกวินยังคงอยู่แต่เขาก็รู้ว่าการทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้จะยากลำบากกว่าการหลบหนีมันจะทำให้เขาภูมิใจในตัวเองในท้ายที่สุด หลังจากการเปิดเผยความจริงในห้องประชุมทุกสิ่งที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอนเหมือนกับการกระตุ้นให้ภูเขาไฟที่ซ่อนอยู่ระเบิดออกมาทุกคนในครอบครัวสิรินอต่างพยายามหาทางออกจากสถานการณ์ที่พวกเขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้เนิ่นนานเริ่มแผ่ขยายออกมาสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจและชื่อเสียงของพวกเขาอย่างมาก กวินรู้ดีว่าไม่มีทางย้อนกลับไปแต่ความจริงที่เขาเปิดเผยออกมาเป็นการเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตของเขาแม้ว่า เขาจะต้องสูญเสียทุกสิ่งที่เคยรู้จักไปแต่การที่เขาได้ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องทำให้เขารู้สึกเป็นอิสระจากภาระที่ถูกพันธนาการมานาน ในช่วงหลังจากเหตุการณ์นั้นกวินและสุธิดากลับมาพูดคุยกันอย่างเปิดเผยมากขึ้น เธอเริ่มเข้าใจถึงความท้าทายที่กวินต้องเผชิญในชีวิตและทั้งคู่ได้เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ที่ไม่ได้ถูกขังอยู่ในกรอบของการแต่งงานที่มาจากการบังคับหรือความกดดันจากครอบครัว วันหนึ่งในช่วงเย็นที่มีแสงสีทองจากพระอาทิตย์กำลังตกดินกวินยืนอยู่ที่ระเบียงของบ้านมองไปที่ไร่ส้มที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขามาตลอด เขารู้ดีว่าแม้สิ่งต่างๆจะไม่เหมือนเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงนี้คือการเริ่มต้นใหม่ที่เขาต้องเดินไป สุธิดาเดินเข้ามาหาเขาและยืนเคียงข้างกันดูเหมือนว่าทุกคำพูดที่ทั้งสองเคยพูดกันไปในอดีตกำลังหลั่งไหลออกมาในใจทั้งสองต่างก็รู้ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้อาจจะทำให้ชีวิตของพวกเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง คุณกวินคุณทำถูกแล้วสุธิดาพูดเบาๆข้างๆเขาเราอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่แค่เพื่อครอบครัวเราแต่เพื่ออนาคตของเราด้วย กวินหันมามองสุธิดาอย่างจริงจังดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเขารู้ว่าในที่สุดเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากอดีตที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด กวินกล่าว ทั้งคู่ยืนเงียบๆร่วมกันภายใต้ท้องฟ้าที่เริ่มมืดลงเหลือเพียงแสงสลัวจากดวงจันทร์ที่ค่อยๆฉายแสงไปทั่วพื้นที่ไร่ส้มที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจครอบครัวสิรินกำลังจะกลายเป็นเพียงแค่ภาพในอดีตเท่านั้นทุกสิ่งที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่ผิดพลาดจะต้องถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางอย่างที่กำลังเติบโตขึ้นใหม่ในชีวิตของพวกเขา ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเราจะเดินไปข้างหน้ากวินพูดเสริม สุธิดายิ้มเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองเขาเราจะไม่ให้ความผิดพลาดของอดีตควบคุมเราอีกต่อไป เราจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยมือของเราเอง การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกที่จะเปิดเผยความจริงแต่ยังเป็นการเลือกที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดและก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญในสิ่งที่ไม่เคยกล้าเผชิญหน้าในอดีต ในขณะที่พวกเขามองไปที่โลกที่กว้างใหญ่ไกลออกไปกวินรู้สึกถึงอิสรภาพที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนอิสรภาพจากการที่เขาต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่สร้างขึ้นจากความกลัวและอิสรภาพจากการที่เขาไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังในสิ่งที่เขาเลือกทำ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแท้จริงแม้ว่าจะไม่มีอะไรที่สามารถย้อนกลับไปเหมือนเดิม แต่การเดินไปข้างหน้าในเส้นทางที่ถูกต้องจะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ ให้กับชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ โลกใหม่ที่รอคอยพวกเขาอยู่เต็มไปด้วยความหวังและครั้งนี้พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน ไม่เพียงแค่เพื่อความถูกต้องแต่เพื่ออนาคตที่พวกเขาสามารถสร้างขึ้นจากความรักและความเข้าใจ